เปิดชีวิตล่าสุด ม้า อรนภา หลังหายหน้าไปจากวงการบันเทิง จากกรณีที่ ม้า อรนภา ได้โพสต์ข้อความวิจารณ์การชุมนุมของนักเรียนด้วยข้อความที่ไม่เหมาะสม กระทั่งถูกกระแสโซเชียลโจมตี ขู่แบน กดดันสารพัด ก่อนจะถูกปลดและขอลาออกจากการเป็นพิธีกร สาม รายการ จนปัจจุบันหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง ไปช่วยธุรกิจคุณแม่ ห่อหมกปลาช่อน จนตอนนี้มีออเดอร์อุดหนุนเข้ามาอย่างล้นหลาม มีคนสั่งจองคิวยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยล่ะค่ะ ล่าสุดว่างจากการช่วยคุณแม่ทำห่อหมกปลาช่อนขาย ม้า อรนภา ก็จะเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำ ขณะที่แฟนๆ ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับเธอกันจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ